สวัสดีครับ พบกับช่อง FCNTV วันนี้กลับมาอีกครั้งครับ กับเล่าซีรีส์หลังดูจบ The King Affection อี พี ที่เจ็ด Hashtag ฉบับย่อเท่านั้นนะครับ ไปฟังกันเลย เล่าจากตอนที่แล้วนะครับเพลงได้ถูกนะฮะนำมาที่โถงเพื่อได้รับการตัดสินนะฮะแต่นางเอกเนี่ยก็สามารถที่จะมาช่วยไว้ได้ทันนะคะ และมาช่วยยังไงไปดูในหนังนะจ๊ะนะคะ ขอเล่านิดนึงนะในการช่วยนี่ก็คือนางเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าที่จริงแล้วนะคะพระเอกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เป็นเสนาบดีฝ่ายขวาต่างหากนะคะที่เป็นคนทำเพราะเขาเนี่ยนะได้ใส่ร้ายว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ขายยาแพงเป็นหมอที่ต้มตุ๋นนะคะจนทำให้พระเอกเนี่ยก็รอดพ้นนะคะจากการเฆี่ยนห้าสิบทีไปแล้วก็จนทำให้นะคะเพื่อนของพระเอกแล้วก็น้องของเพื่อนพระเอกเนี่ยได้รอดออกมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะคะหลังจากที่นางเอกได้ช่วยพระเอกเอาไว้นะครับพระเอกก็เลยมาขอบคุณนางเอกอย่างแบบว่าล้นเหลือมากๆเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะพระเอกก็ได้กลับมาสอนนางเอกเหมือนเดิมนะคะแต่พอดูไปดูมานะเหมือนกับว่านางเอกเนี่ยจะชอบพระเอกอีกด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะตาของนางเอกเนี่ยก็ได้ไปหาพระพันปีครับพระพันปีก็มาถึงก็พูดเลยว่าทำไมเจ้าถึงทำหลานข้า ทำไมเจ้าถึงขัดขวางหลานข้านะคะและหลังจากนั้นเนี่ยตาของนายก็เลยบอกว่าแล้วทีท่านล่ะท่านยังแต่งตั้งคนนู้นคนนี้ทั้งๆที่มันผิดนะโอ้โหจนทำให้นะคะพระพันปีเนี่ย คือแบบแค้นมากจนบีบมือว่าเฮ้ยมึงเนี่ยเป็นใครกันวะทำไมถึงกล้าดียังไงถึงมาขึ้นเสียงใส่เราอะไรประมาณนั้นหลังจากนั้นเนี่ยนะคะตาของนางเอกก็ได้กลับไปค่ะและในคืนคืนนั้นนะคะนางเอกก็ได้ไปขอเสด็จพ่อของตัวเองว่าข้า ให้โอกาสข้าสักครั้งหนึ่งข้าอยากจะเป็นคนต้อนรับคณะทูตข้าจะไม่ทำให้เสด็จพ่อเนี่ยผิดหวังนะในตอนแรกเลยเนี่ยเสด็จพ่อบอกว่าไม่อะไม่เอาข้าจะให้คนเดิมๆเนี่ยทำข้าไม่ให้เจ้าทำเนี่ยก็เลยอ้อนวอนขอนะคะร้อยน้ำนะก็เลยได้มานะครับดังนั้นนะคะในรุ่งเช้าเนี่ยนะคะ คณะทูตก็ได้มานะคณะทูตเนี่ยมาจากราชวงศ์หมิงนะคะที่มาในกรุงโซลนะแล้วก็มาถึงนะก็มีการต้อนรับอย่างดีนะแต่ดูสีหน้าไอคนที่คณะทูตมาเนี่ยสีหน้าเหมือนเหี้ยเลยค่ะสีหน้าแบบว่าหน้าถีบมากเลยนะคะและในคืนคืนนั้นนี่นะก็ได้มีการจัดงานเลี้ยงเกิดขึ้นนะด้วยที่ว่าคณะทูตเนี่ยอาจจะเมาเกินไปนะแล้วก็มีคนมาบอกว่าเดี๋ยวข้าจะนำนางนู้นนางนี้มาให้แล้วก็แบบว่าไอ้ราชทูตก็เลยบอกว่าท่านข่าวคนนี้นะจนตกใจไงครับตกใจก็เลยแบบว่าล้อเล่นก็เลยแบบว่าจะฆ่าแต่ดีนะที่นางเอกเนี่ยมาห้ามไว้ได้ทันบอกเลยตอนนี้นะคะทุกคนถ้าเล่าเนี่ยมันไม่สนุกกับดูนะทุกคนต้องไปดูนะครับถึงจะสนุกพระเอกเนี่ยก็ได้ไปเก็บดอกไม้กับซินโฮอึนนะคะถ้าขอออกเสียงผิดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าไปเก็บดอกไม้แล้วก็ทีนี้นางเอกแล้วก็เยยอนเนี่ยก็ได้มาเจอสี่คนก็ได้มานั่งกินข้าวด้วยกันนะนางเอกก็ทำแบบว่ารูปริบเสียดีครับเพราะว่ามันก็ มีหึงนิดหน่อยนะครับและในรุ่งเช้าต่อมาเนี่ยนะครับนายเอกเนี่ยก็ได้จัดสำรับให้กับนะคะคณะทูตนั่นแหละครับไอ้คณะทูตก็มานั่งกินครับไม่ได้มานั่งกินหรอกครับมาบอกว่านี่เหรอโชซอนมีปัญญาจัดอาหารได้แค่นี้นายก็เลยบอกว่าท่านนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้คนเนี่ยไปจัดใหม่มาให้นะครับแต่ดีนะที่ซัมกุงเนี่ยมาบอกว่าพอเถอะก็ทำตารีบว่าอย่าอยากโมโหเด็ดขาดนะแล้วก็ไอ้คณะทูตนั้นก็เลยเห็นเข้าเห็นซัมกุงเนี่ยทำชุบชิบมันก็เลยบอกว่านี่เจ้ากล้าดียังไงเนี่ยมาหมิ่นเกียรตินะเนี่ยก็เลยพาซัมกุงออกมานะแต่ด้วยความที่ไอ้คณะทูตเนี่ยมันโกรธมากนะมันก็เลยลงมาครับและนำมีดของมันเนี่ยฮะตัดผมโอ้โหช็อตนี้นะฮะบอกเลยว่าทำเอาคนเนี่ยแตกตื่นกันมากนะจนทำให้นางเอกเนี่ยแค้นมากนะก็เลย ขึ้นไปตำหนักนะแล้วก็ไปต่อยหน้า สามสี่ รอบนะจนเลือดอาบปากเลยนะฮะแล้วก็จบไปครับนะฮะและนี่คือการเล่าซีรีส์หลังดูจบนะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์นะฮะว่าเป็นยังไงเนาะหากผิดพลาดประการใดนะต้องขออภัยมานะที่นี้จริงๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพฤหัสครับกับ The King's Affection ราชันผู้งดงาม อี พี ที่แปดครับขอบคุณครับบ๊ายบาย